สวัสดีครับสวัสดีเหล่าคนเท่ทุกคนในช่องของผมนะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะผมจะเรียกทุกคนว่าแก๊งคนดูดีแก๊งคนเท่แก๊งคนคนเท่ชิบหายอะไรแถวๆเนี้ยวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูการถ่ายแบบร้านเสื้อผ้าแฟชั่นร้านดังร้านหนึ่งใน ไอ จี ใน Shopee เอ่ยชื่อไปเนี่ยสาวๆหลายคนรู้แน่นอนแต่ว่าผู้ชายเราอาจจะแบบเอ้ยนั่งคิดแป๊บนึงเขาคือร้านไหนเพราะว่า target ของร้านนี้นะครับค่อนข้างจะเป็นทางผู้หญิงซะมากกว่าผมรู้ได้ยังไงเพราะว่า ไม่อยู่ลงมาถ่ายแล้วเฮเลนน่ะเป็นแบบของร้านนี้บางครั้งนะไม่ใช่บางบางครั้งก็มาถ่ายให้ครั้งสองครั้งนั่นแหละวันนี้ผมก็เลยขอเขาว่าขอมาดูหน่อยว่าการถ่ายแบบอะไรยังไงทำยังไงถึงแบบดังได้ขนาดนี้นะอ๋อยังไม่ได้พูดชื่อร้านใช่ไหมชื่อร้านคือใส่ดีอุ้ยสาวๆรู้เลยว่าใส่ดีเหรอพี่ใส่ดีเหรอกูรู้เลยน่าจะประมาณเนี้ยผู้ติดตามใน ไอ จี เนี่ยประมาณหนึ่งแสนคนร้านเสื้อผ้าเนี่ยถ้าติดตามใน ไอ จี หนึ่งแสนคนนี่คือสุดยอดนะครับสำหรับผมคือสุดยอดมาก หนึ่งหมื่น นี่คือแบบน่าจะกลางๆแล้วโอเคแล้วอยู่ได้แล้วสำหรับร้านเสื้อผ้านะแต่นี่ ไอ จี เราจะมาเจาะล้วงลึกความลับของร้านใส่ดีในเชิงธุรกิจแล้วง่ายๆคลิปตั้งแต่ต่อไปเนี่ยมันจะเป็นแบบทรงๆเนี้ยแต่ว่าเราก็คงจะไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นเพราะว่าผมไม่ได้จบสายธุรกิจเพราะฉะนั้นคำถามผมก็จะไม่ได้ลึกถึงขั้นแบบธุรกิจจ๋าหรือว่าการตลาดจ๋าคนสามารถย่อยง่ายอยู่แล้วนะครับถ้าใครชอบอะไรในแนวนี้กดไลค์ไว้เลยถ้าคลิปนี้ถึงห้าร้อยไลค์เดี๋ยวเราก็ไปถ่ายคนอื่นอีกอ่ะเดี๋ยวดูอีกเดี๋ยวกูก็มีคนอื่นให้ถ่ายอีกเอาอยากดูอีกอยากติดตามอะไรแบบนี้ก็กดติดตามไว้สิครับน้องๆเดี๋ยวผมขอไปขอเขาถ่ายก่อนขอแล้วแต่ต้องขออีกรอบนึงกลัว เอาละเข้าไปดูเขาถ่ายกันดีกว่านะครับ ยี่ครั้งล่าสุดที่กูถ่ายคนกันสองปีที่แล้ว
พี่อ้ามพี่เขาอยากถ่ายแหละ
อ้าวทำไมมีมารออยู่แล้วเหรอ เฮ้ย ชอบมากสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมขอถ่ายนะ
ได้ได้ถ่ายเลยถ่ายเลยถ่ายเลยร้าน SAIDEE HOME ค่ะเอายัง อุ้ยอุ้ยปิดพุง อยู่ๆก็ทางการว่ะชิวๆใช่ไหมคะชิวๆแกใส่ใส่ค่ะเดี๋ยวยูทูบเบอร์เขาทำอะไรกันล่ะ
ตรงนี้ ชิวมากๆ
ไม่รู้เกิดมาก็เป็นดาวเลย
เอา
คือวันนี้ผมแค่แบบเหมือนแบบมาดูว่าถ่ายแบบยังไงกันบ้างร้านอื่นเขาทำยังไงกันจริงๆไม่เคยดูร้านไหนเลยร้านนี้เป็นร้านแรกที่มาดูเลย
อืม อ๋อแล้วก็เป็นร้านสุดท้ายเอาไม่ใช่
SAIDEE HOME เป็นร้านขายอะไรครับ
เป็นร้านขายเครื่องจักรอะไรและสุดรวมว่าไม่ใช่คือถ้าเกิดตอนแรก SAIDEE HOME เป็นร้านขายเสื้อผ้านะคะทุกคนแพลตฟอร์มเลยนะคะ
Shopee Lazada Facebook ไอ จี TikTok
ใช่ ปัง ปังไปเลย ขายเสื้อผ้านะคะเป็นเสื้อผ้าแฟชั่นผู้หญิงทั่วไปเนาะเหมือนอย่างที่น้องเฮเลนใส่เลยอันนี้ก็คือดาว
ใช่
เอ็น โอ หนึ่ง
เฮ้ยเธอ
ประจำ SAIDEE HOME
ชุดเขาสวยมากนะแบบเป็นร้านโป่รดของเขาเลยจริงใช่
ใช ใช่
นี่น่ารักมากมันเป็นแบบเก็บ
ใช่
ทำไมต้องใช่
พุงอ่ะ
ฉันสวยกว่า
ใครเป็นเจ้าของร้านครับ
เจ้าของร้านมีด้วยกันทั้งหมดสิบคน
โอ้ย
หยอกจริงก็คือมีด้วยกันทั้งหมดสามคนค่ะอันนี้ก็เป็นหนึ่งหนึ่งในสามคนเรารักกันแบบว่าอยู่เป็นครอบครัว
สามคน ออกอะไรสักอย่างตัวหนึ่งตีกันบ้างไหม
ประจำเพราะว่าความชอบเราไม่เหมือนกันเออ
อ๋องอนงอนกันไหมครับมีงอนกันไหม
งอนเมื่อวันก่อนอีตัวข้างบนร้องไห้นะเพราะแรกพอฉันตีไปอย่างนี้แปะร้องไห้เลยมึงตีกูทำไมอ่ะ
งอนแล้วง้อกันยังไงง้อกันยังไง
ก็เออขอโทษนะดีกันแค่นั้นค่ะ
เออเราเราแก
อ๋อ
เรารักกัน เนาะกอดกอดกอดหันก็ของกันอ่ะ เออก็คือมีด้วยกันทั้งหมดสามคนอ่ะเป็นหุ้นส่วนกันอ่าประมาณนั้นใช่
อืมหารเท่าเลยเหรอครับเท่าหมดเลย
อืมก็ประมาณนั้นเท่าหมด
หารยังไงเท่ากันครับสามคนร้อยเปอร์เซ็นต์เอองงงง
งงใช่ไหม ก็จะมีสองคนเป็นกรรมการหนึ่งคนเป็นประธาน
ใช
ให้ทายใครเป็นประธานบริษัท
อัน่นี้ อยู่ตรงนี้ไหมอยู่ตรงนี้ไหมครับ
อยู่ตรงนี้แหละใครคือประธานบริษัทให้ทาย
ดูจากแบบทรง
ดูจากทรง
โหแล้วกูชี้อีกคนหนึ่งเศร้าเลยปะเนี่ย
ดูจากทรงสิให้ถ่ายค่ะ
ไหนไหนมึงจัดองค์ทรงเครื่องดิ
อ่ะลองทายเล่นๆเนี่ย
อันนี้พี่ชื่ออะไรบ้างครับ
ชื่ออันนี้บูอันนี้น้ำหวานค่ะชื่อจริงๆชื่อบูเรียกสั้นๆว่าบูเบอรี่ค่ะ
ใช่
บุ ยาวชื่อจริงอีกที่ว่าพี่น้ำหวาน
คิดว่าพี่น้ำหวานไม่ใช่
อ้าวเหรอพี่บูเหรอ
แกไงคือประธานบริษัท
อ้าวเยอะมึงอะเอาทั้งหมด
นี่ค่ะนี่ค่ะเป็นประธาน
แต่คิดจริงนะคิดจริงนะ
ถูกแล้วน้ำหวานน้ำหวานเป็นประธานแล้วก็บูกับเอสองคนเป็นกรรมการค่ะ
อ่าแต่ว่าสุดท้ายก็เท่าๆกันแหละ
เท่ากันสุดท้ายเท่ากัน
ถามได้แค่ไหนครับ
ถามได้เยอะมากเลยค่ะแต่ไม่ตอบ
อ๋อเออ
ยอมค่ะปกติเรามีสตูอยู่แล้วแต่ว่าวันนี้อยากเปลี่ยนบรรยากาศขำอะไรแก
จริง จริงจังเป็นแล้วอะ
นี่ชื่อช่องเลยนะอ้ำใช่ไหมฉันจะเปิดแข่ง
เออ เอาดิ
บลูเบอรี่สไลเดอร์
อุ้ย
อุ้ยไม่อ้างอิง ทำไมอะ ตัวจะลงฉันไหมอะ
ไม่ต้อง
ก็วันนั้นเดินดูบรรยากาศได้เลยนะคะอันนี้คือสตูที่เราเช่ามาปกติเรามีสตูของเราแต่ว่าวันนี้อยากเปลี่ยนบรรยากาศเนาะก็เลยเช่าสตูมาเนาะเป็น
อืม
feel แบบ homey homey หน่อยน่ารักน่ารัก
ใช่มันดูแบบน่ารัก clean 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 clean
ใช่
อ๋อ
ไอตัวพิงกี้ที่หนูใส่อะลูกค้าทักเยอะมากนะ
หรอ อันนี้ไอ้ตัวสีชมพูเหรอ
ใช่ลูกค้าส่ง
เฮ้ยตัวนั้นสวยจริง
ใช่ส่งแต่รูปหนูมาแบบนี้แบบนี้ไหมคะมีแบบนี้ไหมคะ
อุ้ยดีใจอ่ะ
หมายถึงทรงผมที่ลูกค้าถาม
อ๋อ
อย่างเงี้ยนางแบบใส่สวยอะไรอย่างเงี้ยเออ
พอดูคลิปเนี่ย ไม่ได้ดูอะไรนะขำอย่างเดียว
ไม่รู้
แต่ปกติพี่อ้ำจะเป็นชอบถ่ายคลิปส่งสาวนี่ไงสาว
สาวไหม
สาวน่ารักครับ
อุ้ยพูดเดียวไปยี่สิบไม่
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์หุ้นบริษัทอ่ะ
มึงเอาตัวกูไปเลย Shopee Lazada อย่างเงี้ยคนทักมาเยอะมาก happy กับน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเลือกเฮเลนมาเป็นแบบหรือเธอจะเป็นแบบด้วยอ่ะ
โอ้โหดูผมก่อน <laughs> ดูทรงผมก่อนพี่เดินดีกว่า
อ๋อให้พี่เดินชมเหรอ
ใช่เพราะว่าวันนี้ผมมาดูพวกพี่ไง
อ๋อ
นี่ไงนี่ไงเออันนี้
อันนี้ค่ะกินได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้คือคนที่สามใช่ไหมครับ
ใช่ใช่คนที่สี่
ใช่ค่ะคนที่ใส่เหรอ อันนี้ก็คือทอยเป็นฝ่าย marketing กับโซเฟียสองคนค่ะเออเป็นพนักงาน
อ่า บริษัทมีกี่คนครับเนี่ย
มีทั้งหมดหกคนตอนนี้แล้วรวมคนแพ็คก็เป็นเจ็ดคนแพ็คที่แกไปแอบถามข้อมูลเขาอ่ะเขามาเล่าให้ฉันฟังด้วยนะ
อืม
<laughs> ที่บอกข้อมูลอะไรไปหรือเปล่า <laughs> ที่แบบไม่รู้จะตอบยังไงเลย <laughs> ที่ตอบว่าเปล่าพี่เออก็แล้วแหละก็เป็นเจ็ดคนในบริษัทนี้นะคะนาง
อืม
เปิดไฟอ่ะจริงเนี่ยคนเยอะให้ทุกคนแบบเปิดไฟ
แบบอีกคนนึงนะคะ น้องฟิล์ม
ได้ได้ได้พี่พี่จะ
ก็ได้นะเราแบบ
เออ
เตรียมมาให้แต่พี่พี่ยังหาจังหวะไม่ถูก
อันนี้บรรยากาศการทำงานนะคะ
อ่างั้นเดี๋ยวเรายกช่องให้พี่ๆเขาเลยดีกว่าพี่บู
ไปดูหน้าบ้านเนาะ <laughs>
อันนี้ตามการดูเขาทำงาน
บูรี่ <laughs> สไลด์สไลด์ เมื่อกี้เราคุยกันเรื่องปัญหาใช่ไหม
ปัญหาในการทำธุรกิจเนาะในแพลตฟอร์มออนไลน์นะคะ
อ๋อ ที่ถามที่ผมถามว่าเยอะไหมใช่ไหม
เออเยอะไหมหมายถึง
หมายถึงพี่อะ
ไม่ใช่หมายถึงปัญหาที่เราเจอเนาะเออก็เยอะหลายรูปแบบอะไรอย่างนี้ที่เราเจอเพราะเราทำออนไลน์เนาะบางทีเราก็ได้รับ
อ่ะ
feedback ที่มันรุนแรงมากอะไรอย่างเงี้ยอืม
อย่างอย่างเช่นนะเมื่อกี้พี่กำลังจะเล่าอะไรสักอย่าง
เอออย่างเช่นที่ลูกค้าเนาะเจอสินค้าไม่ดีแต่ว่ามันเป็นมันไม่ได้มีผลต่อการใช้งานและทางร้านรับผิดชอบโดยการที่แบบว่าเออถ้าลูกค้านำไปซ่อมดีกว่าส่งไปส่งมาเนาะพี่ก็บอกเออถ้าลูกค้านำไปซ่อมอย่างเงี้ยทางร้านออกค่าซ่อมให้แล้วก็ใช้ต่อได้ไม่มีปัญหาต่อการใช้งานอะไรอย่างเงี้ยค่ะลูกค้าก็ตอบพี่มาว่าคำพูดนี้ไม่ควรออกจากปากคนที่เป็นแอดมินนะคะ
หมดแล้ว ไม่หมดเหรอ อ๋อเออว่ะ อ่า
ฉันผิดอะไร น้ำตาอยู่ตรงนี้ฉันก็ขอโทษนะคะลูกค้าถ้ามีความคิดพินิจพิจารณามากกว่านี้ก็จะรู้ว่าคำพูดนี้ไม่ควรออกมานะคะที่แรกชอบร้านนี้มากเลยแต่พอแอดมินพูดแบบนี้ขออนุญาตไม่ซื้อต่อนะคะ เท่านั้นแหละกันไม่ไหวแล้วกุ้มเบะเลยละกัน เศร้าอันนี้คือปัญหาเล็กๆน้อยๆเนาะในการที่เรา service ลูกค้าตอนนั้นเราแก้ไขด้วยการบอกว่าอ่ะลูกค้างั้นลูกค้าสามารถส่งสินค้าคืนมาได้เลยนะคะเพราะทางระบบ Shopee อ่ะมันจะมีพวกระบบส่งสินค้าคืนอะไรอย่างนี้อยู่แล้วไปทางระบบเขาเนาะทางร้านเดี๋ยวคืนเงินให้เลยถ้าถ้าสมมติว่าลูกค้าได้สินค้ามีปัญหาจากนั้นเราบอกเลยว่าลูกค้ากดคืนสินค้ามาเลยค่ะทางร้านยินดีคืนเงินเลยไม่ว่าจะเป็นกรณีไหนๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม จบเลยดีกว่าตัดจบแค่แบบสงสัยว่าช่วงแรกอะทำทำเนี่ยมีขาดทุนบ้างแรกๆอะเอาแบบช่วงแรกๆเลยเฉย
จบเลย ใช่ เรื่องขาดทุนต้องถามน้ำหวานดีกว่า
ไม่มีขาดทุน
อุ้ยดีจังเลย
ไม่มีขาดทุนเพราะว่าแบบเราเราคิดมาแล้วแบบเราต้องทำเท่านี้ถึงเท่านี้กำหนดยอดกำหนดยอดขายอะไรเรียบร้อยมันก็จะไม่ค่อยขาดทุน
อืมอืม
เหมือนเป้าหมายเนาะตั้งหลวมๆสามร้อยอย่างเงี้ย
สามร้อยออเด
อืม
เออ
อร์ตัว
บาท
อ่ะสมมติตั้งสามร้อย
บาท
ไม่คือสมมุติตั้งสามร้อยบาทเดือนนี้ปุ๊บเราก็ต้องทำให้ได้สามร้อยบาทมันมันคือการสร้าง
บาท
passion อย่างเงี้ยเออื
อ ม
เราก็
ให้กับตัวเรา
เราเปลี่ยนตัวเลขทุกวันถ้าสมมติว่าตัวเลขนี้ไม่ได้ต้องมีแผนสำรองขึ้นมาแล้วว่า
ว่ายังไงดีพูดง่ายคือถ้าเดือนนี้ไม่ถึงสามร้อยแต่ต่อไปจะบอกว่าเราจะทำยังไงให้มันถึงโปรโมชั่น flash sale จัดโปรค่าส่งอะไรอย่างเงี้ยเอือประมาณนั้นคือเหมือนแตกแผนออกไปมันก็ต้องมีไม่ได้ใช่ก็ต้องมีไม่
อ ม แต่แต่แต่อันนี้นี้ไม่ได้ด้วย
มีไม่ได้แต่ว่า
ได้ จนไม่น่าเกลียดกว่าเดือนที่แล้วงงไหมอย่างสมมติว่าเราเดือนเดือนเดือนนี้เราตั้งสามร้อยเราทำได้เดือนที่แล้วต้องไม่เกินสองร้อยถูกปะนึกออกถ้าลดก็คือต้องไม่เกินสองร้อยใช่มันต้องดีแต่ว่าถ้ามันต่ำก็ต้องไม่ต่ำกว่าสองร้อย
เราต้องดีกว่าเดือนที่แล้วเอาง่าย ค่อยยังชั่วเราเริ่มจะติดลบเว้ย
สบายใจขึ้นเยอะ
สบายใจขึ้นเยอะเลยหนึ่งวันเนี่ยออเดอร์สูงสุดที่เคยทำได้อะคือเท่าไหร่
พันสองพันสาม
จริงปะเนี่ยพันสองพันสามออเดอร์เลยครับ
เราเน้นขายแบบว่าเรียวอะอย่างบูเป็นคนที่เออแบบเอวสามสองสะโพกสี่สองแขนยาวกลางหลังมีหน้าม้า
เดี๋ยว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 
เราเราถ่ายความเรียวไงว่าเราอะอ้วนแหละขอโทษไม่ได้อ้วนคือเราเป็นสาวอ้วกที่
ขอโทษตัวเองตีเขาทำไม
งอนอันนี้งอนแล้วนะงอนแล้วนะ
ขอโทษอย่าร้องไห้นะโอเอ
พี่ขอโทษพี่
ก็ใส่ให้ดูว่าใส่ได้ทำคลิปประมาณนั้นอ่ะ
อืม
เออแล้วมันก็กลายเป็นกระแสไวรัลใน TikTok
จริงปกติ
อืม
มันคนก็เลยตามมานั่นแหละ
อันนี้คือปังแรก
เหมือนเราเคยหลงทางหลง
มากเราหลงทาง
หลงทาง
ใช่
นานไหม
เหมือนนานแบบว่าต้องเปิด จี พี เอส เลยอ่ะ
โอ้
ถ้าไม่รังเกียจนะ
ตอนนั้นจะไปไหน
ตอนนั้นจะไปบางแค
แต่อะไร
แต่ไปโผล่บางโพสาวบางโพแล้วก็ คือแบบว่าเราต้องตั้งเลย SAIDEE HOME เท่ากับ
อืมคืออะไร
เท่ากับอะไร
เสื้อผ้าที่ออกมาทำไมถึงถึงอยู่ในร้านนี้ได้
ใช่เท่ากับอะไรทางช่วงหนึ่งแบบออกคอลเลคชันแบบบ้าบอคอแตกผีหาซาตานมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็มานั่งคิดว่ามันคือ SAIDEE HOME จริงๆหรือเปล่า
ทำอะไรอยู่ทำแบบนั้นทำไม
ทำทำไมเหนื่อยเออ SAIDEE HOME ต้องไม่เท่ากับเหนื่อยสิอะไรอย่างเงี้ยขายออนไลน์เสียภาษียังไง
จริงๆที่แกขายใน Shopee อ่ะ Shopee เขาก็ยื่นแกนะแกหลบไม่ได้หรอก <laughs> ที่เราเลือกเสียภาษีเพราะว่าถ้าเราอยากโตอ่ะเราจะไม่ต้องมานั่งกังวลเรื่องหลบภาษี เอาเวลาไปคิดเรื่องการพัฒนาร้านดีกว่ามานั่งหลบภาษี
อ่ะจริง
ภาษีเราจะได้ไปใช้ในที่ดี
อืมใช่อืมอ้วนเชียวนะ <laughs> พูดง่ายคือถ้าเราขายแพลตฟอร์มไหนอ่ะทุกแพลตฟอร์มมันต้องยื่นภาษีอยู่แล้ว
เพราะของเขาจดเป็นบริษัท
ใช่เขาอาจจะยื่นให้เราเองยื่นรายได้ของเราเนี่ยให้สรรพากรว่าเราเนี่ยขายกับเขาเนี่ยได้เท่าไหร่อะไรเท่าไหร่เท่าไหร่เงี้ยมันมีอยู่แล้ว
ถ้ารายได้สิบสองเดือนเกินล้านแปดต้องจดนะแวตคือเจ็ดเปอร์เซ็นต์ที่เวลาเราไปกินข้าวแล้วโดน
อ่าแต่ทีนี้คำถามคือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยของร้านไซดีเนี่ยบวกเข้าไปในสินค้าที่หลังหรือว่ารวมเข้าไปแล้ว
รวมเข้าไปแล้ว
รวมเข้าไปแล้ว
เราออกให้ลูกค้า
นี่เป็นไงไซดีออก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ให้ลูกค้าครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เยอะนะ
เยอะ
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เองมันอาจจะน้อยแต่พอแบบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยตัว เจ็ดเปอร์เซ็นต์ หนึ่งพัน ตัวคุ้มก็เยอะแล้วอะ
ใช่ใช่
ลื่นอ่ะถ้าเป็นไหลคุยมันก็มันมันติดลิ้นอ่ะ
อย่างอย่างเคียเป็นลี่คู่
ถูกต้อง
เออ
ไอ้อย่างไอ้ที่เฟียพูดกับเอเมื่อเช้าอันนั้นหลีเหรอที่เอเปิดเปิดห้องน้ำเจออะหลีอะ
อ๋ออันอันนั้นก็จะเป็นอันนั้นภาษาดอกไม้ลิลลี่
ลิลลี่เออคุยปูลิลลี่
ภาษาดอกไม้คืออะไร
ภาษาดอกไม้คืออะไร
คืออะไรภาษาดอกไม้
แทนทุกอย่างให้มันแบบว่าสมมติลิลลี่ใช่ปะมันเป็นมันเป็นก็คือขี้ใช่ไหมแต่พูดให้มันเป็นภาษาคำเอามันเอามาอยู่ในดอกไม้อ่ะก็จะเพราะว่ามันคล้ายๆลิลลี่ เป็นดอกลิลลี่อย่างเงี้ย
พามาดูบรรยากาศการถ่าย
พี่เอาโทรศัพท์มาไหม
นายแบบ
เนี่ยอันนี้คือนางนางแบบ
ค่ะนี่นางแบบอันนี้คนถ่าย
ใช่
อันนี้เป็นคนถ่ายอันนี้แบบอีกสองคนใช่ไหมสนิทกันยัง
ไม่มันมีคนเก่าที่เคยถ่ายด้วยกันอยู่
อ๋อครั้งที่แล้วนะ
ใช่
อืม
ถ้าหมาถ้าหมาลงไปกับพื้นลงไปกับพื้น
ใครวะ เอาไม่หรอกง่ายเผลอ ค่ะ ตลกจังเลยเอ้ย
ปกติจะก็จะแสงเองนี่นะ
หันกล้องมาหากูโดยไม่บอกกูก่อนเลย
อันนี้ย้อนแสงด้วย
อุ้ยหน้าดำมาก
เหมือนโดนเซ็นเซอร์เลยอ่ะ
อุ้ยแรงอ่ะ
ดูอันนี้ได้ไหมครับ
ไม่ได้
ดูหน้าผมแทนผมดังดูได้ไหมให้ชาวโลกดูแต่ให้อ้ำดูได้ใช่ไหมครับ
อ่าน
อ่านให้ฟังดีกว่า
ก็บอกว่าแบบเออเขาจะมีแผนถ่ายแบบนะครับวันนี้อะไรอย่าง
อ๋อถ้าอยู่ในกองถ่ายเขาจะเรียกว่า breakdown อันเนี้ย
อ๋อเหรอ
ใช่ถ้าอยู่ในกองถ่ายจะเรียก breakdown
breakdown
ใช่ครับแบบว่าถ่ายอะไรบ้างซีนไหนบ้างเวลากี่โมงกี่โมง
แต่ breakdown ของหนูคือพักเครื่องจักร
วีมา
อ๋อเหรอหู breakdown แม่งคนละโซนกันเลยใครทำก็ทำทำละเอียดละเอียดนะครับเบรกดง breakdown
ไปทำเหมือนอ้ำนะ
อืมไม่เคยทำอะไรเลยจะบ้า
ต้องเป็นยังไงได้ไหมไปผูกเลยค่ะ
เปิดคิวแล้ว
โอเคโอเคได้เดินมามาเลยนะหวีหวีหน้ามาให้พี่บู
อุ้ยพี่เทียน้องเทียคะ
น้องเทีย
เราถ่ายเราถ่าย
ใส่แว่นใส่แว่น
บัฟกันสุด
เต้นนะไป
อ่ะช่วงสุดท้ายนะครับ
ค่ะ
ฝากฝากอะไรก่อนไหมครับ
เฮ้ยอีบูมึงมึงได้ก่อนดิ
มาฝากก่อนมาฝากก่อน
ค่ะก็สุดท้ายนะคะขอ
ฝากร้านข้าวต้มหมูด้วยนะ
อ่ะ
อุ๊ยสวยเหมือนยาย่า
โอเคสุดท้ายนะคะขอฝากร้าน SAIDEE HOME ไว้ด้วยนะคะทุกแพลตฟอร์มทุกแอปพลิเคชันนะคะสามารถเจอได้นะคะฟอร์มยกเว้น OnlyFans นะคะไม่มีนะคะไม่ต้องไปตามนะคะค่ะแล้วก็สุดท้ายขอฝากช่องอะอ้ำด้วยนะคะ
อะไรนะพี่บอกให้ผมพูดเปิดว่าอะไรนะ
สวัสดีครับผมอะอ้ำ
สุดท้ายขอฝากช่องของน้องไว้ด้วยนะคะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ถ่ายถ่ายนางแบบด้วยสิ
แล้วก็ขอบคุณน้องเฮเลนด้วยนะคะ
ไปไอจีอันนู้นด้วยครับ
ขอบคุณแปะไอจี
แปะไอจีตรงไหนตรง
แปะไอจี
บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับไปแล้วบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
ปิดเลนหน่อย